สวัสดีครับพบกับลุงพีอีกแล้วนะฮะใน Slender Survival ปิดตำนาน Slender Man เรามาต่อกันเลยครับ เอาละแจ้เฮ้ยสบายดีไหม
สบายดีครับ Welcome back Master
เฮ้ย master เลยเหรอ นี่แกเรียกฉันว่า <laughs> มาเลย โอ้โหเนี่ยแกไม่โผล่มา2 วันนี่วันนี้แกโผล่มาเลยเหรอ
ใครครับ
เซลแมนไงเขามาแล้ว
โง่ he's back
ตื่นเต้นจริงๆเลย ตัวเองรออยู่นะตัวเอง ตัวเองอยู่ไหนตัวเองดีใจ มาถึงซ่าเลยแหม ไม่ได้เจอกัน2 วันเอาใหญ่เลยนะตัวเองเนี่ยฮะเฮ้ยโผล่มาแล้ว รออยู่ เฮ้ย นี่กำลังรอชาวโซนะ จะได้ปิดตำนานสักทีข้าวโตแล้วเดี๋ยวเก็บข้าวก่อนครับ ดีเลยดีเลย เก็บข้าวรอนะครับ เก็บข้าวรอถ้างั้นเดี๋ยวเราจะลงไปตรวจสอบแล้วกันเอ๊ะแปลกเมื่อกี้มันโผล่มาแล้วมันหายไปไหนเนี่ยเฮ้ยอะไรแจ้
ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ครับอยู่ด้านล่าง
ไม่ต้องห่วงแจ้เดี๋ยวฉันมาแป๊บหนึ่ง
Take care นะครับ
Thank you หลายๆ เฮ้ยแต่แปลกนะครับเมื่อกี้เรามามันซ่าๆแต่คราวนี้มันหายซ่าคือยังไงแกหมดความซ่าไปแล้วเหรอ เฮ้ยโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะไปสำรวจ แท่นบูชาอะไรของมันก่อนนะครับเผื่อว่ามันจะอยู่ที่นั่นเป็นไปได้นะเป็นไปได้ทำขนมปังก่อนทำขนมปังก่อนเรียบร้อย Slender Man ฉันมาแล้ว <laughs> ว่าจะไหนผมว่ามันไม่น่ามาแล้วครับนี่ผมไปทำอีท่าไหนเนี่ยเมื่อกี้มันก็บานะเฮ้ยนี่แกงอนอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะ Slender Man เฮ้ย ไม่เจอเลยอย่าเอากระตุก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 เฮ้ยแจ้ถอยถอยโอ้โหพระเจ้าช่วย
เป็นไงเจ้านายเจอไหม
ไม่เจอแจ้ เฮ้ยเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะ ไปแล้วก็ได้นะ นี่แสดงว่าฉันปิดตำนานแสดงว่าตอนนี้เป็นตอนสุดท้ายใช่ไหมล่ะ คุณผู้ชมครับแสดงว่าผมปิดตำนานมาแล้วครับหรือว่ายังไง เฮ้ยเดี๋ยวนี้ไม่อยากให้จบแบบนี้นะฉันอยากได้ชาวโซแล้วมาทำเป็นดาบแล้วก็แบบว่าจัดการแกต่อหน้าต่อตาให้คนทั้งโลกได้เห็นเลย อ้าวค้างเลยเฮ้ยเดี๋ยวเกมค้าง เกมค้างเดี๋ยวเกมค้าง <laughs> นี่มันเป็นอาถรรพ์อะไรของมันหรือเปล่าเนี่ย แกนี่ฉันเล่นไม่ได้แล้วเนี่ย <laughs> คุณผู้ชมครับ ดูเหมือนว่าผมจะเล่นไม่ได้แล้วอ่ะเนี่ยแล้วผมจะจบยังไง มีอยู่ทางเดียวครับ คือนี่เราต้องย้ายบ้านหรือเปล่าหรือคือมันเป็นเพราะเนี่ยครับ Dudes Game Slender Entity ทำให้เกมบั๊กนะครับผม ว้าจะปิดตำนานจะปิดเกมก่อนได้ไหมเนี่ยเฮ้ยเอาล่ะเดี๋ยวผมจะลองวิธีแก้ดูนะครับว่าจะทำยังไงได้บ้าง โอเคคุณผู้ชมครับ รู้สึกว่าผมจะย้อนกลับมาได้เพื่อ นั่นไงเหมือนกับว่ามันบั๊กตรงนั้นหรือเปล่าผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่พอมาอยู่ที่นี่เนี่ยคือมันโล่งครับ เราก็เลยย้ายของข้าวของที่ใช้จำเป็นนะครับ กลับมาอยู่ที่นี่นะครับผมโอ้สงสัยมันให้กลับมา หาแจ้กับพี่เฮ้ยแจ้กับพี่บ่าวโอเคหวังว่าเฮ้ยแจ้เดี๋ยวเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
ไม่ต้องมาเกิดอะไรขึ้นหายไปเลยเป็นปี
เดี๋ยวฉันไปไม่ถึงปีนะแจ้
ไม่รู้ไม่สอนแต่สำหรับผมว่าคุณตายไปแล้ว
อ๋อเหรอฉันตายไปแล้วเหรอดีเกมแล้วเขาโอ้ยโอ้ยเซลแมนมาน้องมันปั่นปลื้อ ไส้ติงปีปันนีติงหรือถุม ตุ๋มปีปันนีพี่เอาที่พี่สบายใจโอ้โหแล้วข้าวของไปเนี่ย วัด สงสัยมันเป็นผลจากการที่รีเกมครับ โอ้ยแต่โชคดีที่เราเอาไอ้นี่มาโอเคโชคดีที่เราเอาแค่2อย่าง 3-4 อย่างนี้มาก็ โอเคถือว่าดีก็สามารถที่จะปิดตำนานได้แล้วโอ้โหนี่ต้องเริ่ม beginning ใหม่เลยใช่ไหมเนี่ยต้องไปตัดต้นไม้ใหม่เลยโอเคได้ คราวนี้แหละต้องได้ชาวโซเกมอย่าหลุดอย่าค้างอย่าหลุดนะขอร้องละเนี่ย จะได้ปิดตำนานแล้วไงจะได้จบไงจะได้เริ่มซีรีส์ใหม่ไงเฮ้ยเพราะแกคนเดียวแล้ว Slender Man mod แกทำให้ฉันเกมพัง คือผมจะเล่นไม่ได้เลยใช่ไหม <laughs> มันมีอาถรรพ์อะไรมันมีอะไรไหมให้ผมเล่นเนี่ย ครั้งนี้ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยถ้าไม่ได้ฉันจบเกมโอ้โหนี่ไง พี่ เกมพี่เป็นอะไร mod พี่เป็นอะไรพี่ก็ไม่รู้น้อง พี่บั๊กเหรอฮะ พี่ Slender ไม่ใช่พี่บั๊ก เอาที่สบายใจเลย ทุกทีเลยอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละตลอดเลยคือยังไงพี่จะไม่ให้ผมอยู่ที่นั่นใช่ไหมเลยให้ผมกลับมาที่นี่ใช่ไหมใช่น้อง น้องลืมเพื่อนๆที่นี่ไปแล้ว พี่เลยอยากให้น้องมาอยู่ที่นี่ โอ้ใจดีจังเลยนะครับใจดีจังเลยไม่ถามสุขภาพผมสักคำแล้วก็หายไปอีกแล้วนี่พี่รู้ไหมถ้าเกิดพี่คือพี่ส่งจดหมายมาบอกก็ได้นะแล้วของผมก็หายไปผมก็ต้องเริ่มเล่นใหม่อีกเนี่ยผมต้องไปตัดไม้อีกเนี่ยพี่จริงๆเลยเนี่ยฮะโถเอ้ยได้พี่เฮ้อ ผมก็จะยืนหยัดต่อไป โอ้ ยมาจังเลย อย่าเข้ามา
อย่าเข้ามา Slender Man die all the time เวลาที่เธอเข้ามา
Slender Man
อู้ อู้ตายตลอดเวลาทุกทีที่พี่เข้ามาอู้ Spend my days locked in the house trying to hide you boy from horrible sound I gotta say ตายตลอดเวลาทุกทีที่พี่เข้ามาอู้ อู้ เป็นไง <laughs> นี่น้องแต่งเหรอ ใช่พี่เพราะดีนะเพราะแบบว่าเพราะสุดเลยใช่ไหมเพราะอะไรถึงร้อง แต่เช้าแล้ว <laughs> และผมก็ไม่หลุดแล้วด้วย ยังไงซะผมก็จะสานฝันของผม คือการปิดตำนานพี่และพี่ก็ต้องหายไปจากโลกนี้ <laughs> ถึงคนดูจะเชียร์ #ทีม Slenderman แต่คนดูบางส่วนก็ยัง #ทีม Slenderman อยู่ดี <laughs> ทีมลุงพีนั่นแหละเฮ้ยพี่เขา drop ชาวโซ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  drop ไหมครับ drop ไหมครับ drop ไหมครับ drop ไหม drop ไหม drop ไหมโอ้ drop แล้วพระเจ้าช่วยทำเลยทำเลย
อุ้ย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 ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมจะกลับไปบ้านของผมคราวนี้ เราจะได้ กึกกึกปิดตำนาน Slender Man อย่างที่ผมได้วาดหวังเอาไว้โอ้ยนี่เราแล้วเราทิ้งไอ้เจ้าตรงนั้นเลยเนี่ยแต่ไม่เป็นไรผมรู้พิกัดนะก็ค่อยไปเยี่ยมเยียนใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรอ้าวแจ้ไปไร
ผมจะออกไปจากที่นี่
จะออกทำไมอ่ะ
เจ้านายทิ้งผมไปนานเหลือเกิน
พอเธอฉันกลับมาแล้วเอ้ยน้อง พี่ไม่คิดเลย ว่าเราจะเป็นปันนี้พี่เวลาคุยกันก็หันหน้าคุยกันไม่ใช่หันก้นคุยกันโทษทีน้อง น้องคือพี่ไม่ไหวแล้วน้องพี่หิวน้อง ผมก็ไม่ได้เอาไอ้นั่นติดตัวมาด้วยสิ เดี๋ยวผมขอทำภารกิจของผมก่อนนะครับคือการคราฟครับคุณผู้ชมครับอย่างนี้ป่ะอย่างนี้ป่ะ เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยเก็บไว้ก่อนเลยคราวนี้แหละครับคุณผู้ชมครับแค่ดาบเล่มเดียวแต่คือก็ยังแพ้พี่เขาอยู่ดีตรงที่ว่าอ้าวเอ้ยอ๋อใจนี่คือยังไงผมก็แพ้พี่เขาอยู่ดีเพราะว่าพี่แกตีผมทีเดียวตายไงฮะ ถ้าเกิดเราจะทำให้พี่เขาตีผมไม่ได้เนี่ยต้องทำชุดทำอะไรแต่ผมคิดว่าดาบก็เพียงพอแล้วก็เป็นว่าค่ำคืนนี้ผมจะรอและไฟกับพี่เขานี่คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าผมต้องลบ mod ไปเยอะมากนะครับเพื่อที่จะให้ Slender Man เล่นได้ แต่ก็ไม่รู้สินะว่าจะหลุดอีกหรือเปล่ามันทรมานจิตใจมากเลยครับอยู่ๆหลุดอยู่ๆหลุดเนี่ย เฮ้ยแต่ไม่รู้ว่าเกมจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ผมก็กลัวหลุดเหมือนกันนะเนี่ยคือผมก็อยากจะกลับไปเอาของที่อยู่ในนั้นนะงั้นเดี๋ยวผมกลับไปแถวนั้นก่อนแล้วกันนะครับหรือว่าจะไปอยู่บ้านไหนเลือกไม่ถูกมีหลายบ้านเกิน
เจ้านายเลือกเอาระหว่างเขากับผมจะเลือกอะไร
แจ้ ฉันรู้นะฉันได้ตัดสินใจไปแล้วอะของทุกอย่างฉันอยู่บ้านหลังนั้นอะแต่ความรักที่มีให้แจ้ ไม่เคยจางหายไปเลย
น้ำเน่า
โอ้น้องเรื่องแบบนี้น้องไม่ต้องบอกพี่ก็รู้ในตาน้องมันฟ้อง ใครพี่รักพี่ใช่ไหมล่ะเฮ้ยโอ้ยคุณเอ้ยเอาที่พี่สบายใจแล้วกันแหมโอเคครับเดี๋ยวผมจะทำเรือแล้วกันนะครับงั้นเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้ากลับไปที่บ้านหลังนั้นนะฮะคือสรุปนี่เรามาที่นี่เพื่อมาเยี่ยมเยียนแล้วก็มาทำดาบ ก็ต้องขอบคุณนะครับอันนี้เอาเข้ามา
โอเครู้ด้วยเหรอว่าผมจะเข้าอ่ะ
โอเคลาก่อนไปครับเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้ากลับไปที่บ้านหลังนั้นนะครับฐานที่3ของเรา หรือว่าผมจะไปอยู่ฐานที่3แล้วก็พาแจ๊ยังไงเนี่ยผมโอ้ยหลายบ้านเหลือเกินโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะมุ่งหน้าไปก่อนแล้วกันนั่งตั้งแต่ตรงนี้เลยไปแล้วครับไป let's go people นั่งเรือแป๊บๆก็ใกล้ถึงบ้านแล้วครับห่างกันนิดเดียวเองครับเนี่ยโอ้โหโอเคไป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 โถเอ้ยเราลบ mod ไอ้นั่นไปแล้วด้วยนะลบ mod ไอ้เนี่ยฮะ creatures พี่งูอะไรก็หายไปหมดเลยเนี่ยเฮ้ยคิดถึงเดือนไม่เป็นไรไว้ครั้งหน้าซีรีส์ใหม่เดี๋ยวจะเลี้ยงให้เต็มที่เลย <laughs> โอเคครับเรามาถึงบ้านหลังที่3ของเราแล้วหรือเราจะอยู่ที่นี่ดีเฮ้ยแต่แจ้ก็อยู่นะนี่แจ้อังกฤษฉุเลยนะแจ้นี้สอนเด็กๆให้เด็กๆพูดภาษาอังกฤษนะส่วนแจ้นั้นสอนให้รู้เรื่องความรัก <laughs> โอเคไปครับเข้าไปเลยแล้วกันนะครับ
เฮ้ยเจ้านาย where you gone
อะไรนะ
I mean คุณไปไหนมา
ฉันไปทำธุระมา
Don't lie to me อย่าโกหกผมนะ
ไม่โกหกหรอกฉันไปหาแจ้มาเฮ้ยโอเคเดี๋ยวฉันมานะแจ้นะ ต้องไปลองต้องไปลองไม่ลองไม่รู้ต่อปีดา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 ปีดู ลองเธอคุณจะลองเธอคุณจะลองลองรักดูอย่าโผล่ขึ้นมาเฮ้ย เฮ้ยมันไม่จำสแกแล้วปะปีดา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 ปีดูลองเธอคุณจะลองเธอคุณจะลองลองรักดูปะปีดาเอ้ยเรืออย่าทิ้งค่อยไปเอ้ย โอ้ยมืดเหลือเกินอย่าโผล่มาเลยผมกลัวใต้น้ำมากเลยเนี่ย โอ้ยกลัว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 
ไปแล้ว
เฮ้ยวันหลังมีออกซิเจนก่อนนะถึงจะมานะโอเคครับในค่ำคืนนี้เราจะรอพี่แกที่นี่หรือเปล่า เฮ้ยแต่ดาบอยู่ที่นู่นต้องกลับสิเอ้ยไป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 ต้องบอกลาแจ้ก่อนเดี๋ยวแวะมาหาแล้วกันนะครับเอาละแจ้อิงลิฉุ ฉันจะไปแล้วนะ
ไปไหนแล้วคุณจะกลับมาเปล่า
ไม่รู้สิ ฉันอาจจะมาหาในบางเวลา ที่นายต้องการนะ
แต่ถ้าเกิดผมบอกว่า I miss you so much very much right now นะครับ
ฉันก็จะมา แต่ก็ต้องดูก่อนนะว่าโอกาสฉันจะมาหรือเปล่า ทำไมมันซึ้งจังเลยเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะครับเจ้านาย I love you and more than I can say โว้โว้เย่เย่ <laughs> เอาละเจ้เดี๋ยวฉันมานะครับผมโชคดีนะครับ take care มืดแล้วครับคุณผู้ชมครับ เอาละนะครับคืนนี้ มันจะเป็นคืนที่ไฟกับพี่เขา แล้วเราก็จะได้รู้ผลว่าใครจะอยู่ใครจะไป ไปละเรานั่งเรือกลับบ้านกันคืนนี้ฝนตกหนักด้วยพี่แกจะโผล่มาในรูปแบบไหน หรือในรูปแบบที่เกมผมหลุดอีกผมจะไป เอาละครับ บุ๋ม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  โอเคเอาละครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในเพื่อเอาของเก็บนะฮะแล้วก็เอาดาบของSlender Man Sword เข้ามาใช้นะครับโอเคจ้าทุกคนฉันมาแล้วสุดท้ายคุณก็ได้เลือกสินะว่าคุณรักผมมากแค่ไหนเฮ้ยยังไม่เลือกอะไรเลยเฮ้ยฉันเลือกทีมกัปตัน <laughs> พี่เชียร์ทีมไอรอนแมนเนาะ เอาเลยพี่สบายใจมันมีเด็กหลายคนเหลือเกินพิมพ์มาจะให้พิมพ์ทีมลุงพีกับทีม Slender Man ทีมกัปตันอเมริกากับทีมไอรอนแมนมาจากไหนเนี่ยผมงงเฮ้ยตื่นเต้นจริงเลยจะได้ลองใช้ดาบ ดาบนี้มันคงมีพลังมากอ่ะเอาเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งสังเกตตัวเองเฮ้ยเพิ่งสังเกตตัวเองว่าชุดหายอ้ายตายแล้วเพิ่งสังเกตตัวเองว่าชุดหายโอ้ยลืมโอ้ยลืมเอาโอ้ยลืมเอามาโอ้ยไม่เป็นไรสู้ในตัวเปล่านั่นแหละเฮ้ยข้างล่างเรามีเหล็กอยู่ป่ะผมเอาเหล็กเอาทองมาป่ะเนี่ยเฮ้ยไม่ได้เอาเหล็กเอาทองมาด้วยตายแล้วทำไมเราสับเพร่าขนาดนี้นะเฮ้ยด้วยความคิดที่จะฆ่าใครครับบาปมหันต์แต่ในเกมนะครับเราต้องแยกแยะให้ออกนะครับ ไม่งั้นเราก็ถ้าเกิดเราไปฆ่าในชีวิตจริงเราอาจจะบาปก็ได้ครับคุณผู้ชมครับไม่เพียงแค่ติดคุกแต่ยังติดกรรม ที่ชดใช้กันไม่หมดไม่สิ้นแต่วันนี้ผมจะ simulator ให้ดูว่าถ้าเกิดเราฆ่าใคร ผมโดนฆ่าตลอดเลยเนี่ย จะมาไหมเนี่ยพี่เอ้ย12 นาฬิกาเหมือนเห็นต้นไม้ขยับครับ เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นกิ่งไม้ถ้าค่ำคืนนี้ไม่มาผมว่า part ต่อไปพี่แกมาเชื่อเลยเชื่อ เฮ้ยแล้วก็ part ต่อไปเดี๋ยวผมต้องเตรียมยุทโธปกรณ์แล้วก็อาวุธแล้วก็พวกเครื่องแบบแต่งกายให้เรียบร้อยที่จะรับมือพี่แกได้นะครับมาไม่มาไม่วันนี้มาไม่เรามาไม่เราวันนี้มาไม่เอามาไม่เอา ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะลองไปด้านล่างดูครับ ด้านล่างที่นี่ก็อาจจะมีของมีอะไรอยู่เหมือนกันก็อาจจะไปเจอเหล็กเราจะได้ขุดเหล็กหน่อยแล้วกันนะ จำวันแรกที่มาที่นี่ได้เลย วันที่พี่แก มาหาผม มาให้ผมสะดุ้งเล่น และในวันนี้พี่แกก็ไม่มาอีกแล้ว ไม่มีวันนั้นอีกแล้ว วันที่พี่แกมาให้ผมสะดุ้ง พี่แกหายไปจากผมแล้วครับคือที่ลงมานี่จะมาตรวจสอบว่าเจอเหล็กเจออะไรไหมนะฮะก็ถ้าเกิดไม่ขุดเราก็ไม่เจอแล้วครับงั้นก็ขุดหน่อยดีกว่า มาแล้วครับ เสียงนี้เสียงที่เราคุ้นเคย ไปถ้างั้นพี่แกมาละได้เวลาขึ้นไปข้างบนดีกว่าครับโอเคถึงข้างบนเรียบร้อยแล้วครับเอาของวางวางวางไปไปไปอย่าเพิ่งเช้าอย่าเพิ่งเช้านะอย่าเพิ่งเช้านะอย่าเพิ่งเช้าอย่าเพิ่งเช้า โอ้โหนั่นไง ไม่ทันขาดคำนั่นไงเช้าแล้วโอ้ยยังไม่ได้จัดการเลยแสดงว่าไม่มาแล้วโอเคก่อนที่เราจะจากกันไปเดี๋ยวเราจะเขียนชื่อผู้โชคดีของเราก่อนนะครับผมเอาละฮะก่อนที่เราจะจากกันไปผู้โชคดีคนที่กดไลค์และคอมเมนต์บอกนะครับชื่อว่าตื่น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 นั่นก็คือ Arctic Fox ถ้าเกิดเขียนผิดยังไงต้องขออภัยนะครับและนี่คือ First Golly ของเรานะครับเย้ <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมครับเอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วอย่าลืมนะฮะเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์จากเกมด้วยครับถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบอยากให้ลุงพีเล่นต่ออีกอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยนะครับโอ้ยโอเคถ้าใครอยากขึ้นป้ายอย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมเอาละลาก่อน part หน้าจะได้รู้แล้วว่าใครจะอยู่ใครจะไปเอาละ bye bye everyone นะครับเย่เย่เย่ bye bye น้อง bye bye